ถ้าทางการเข้ามา มีหวัง คุณเดือนได้แฉพวกเราก่อนแน่ เขาสืบคดีมาเป็นร้อยเป็นพันเขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าแผนทั้งหมด เป็นสิ่งที่เราร่วมมือกันน่ะ
คุณพ่อจะให้ทางการเข้ามาจัดการเรื่องคุณเดือนเหรอครับ
ใช่ลูก แต่ก็ไม่ได้จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะพ่อเองก็ไม่อยากให้คนเขาโจษจันไปทั่ว และอีกอย่าง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในเรือนเราเนี่ยมัน มันซับซ้อน หลายเหตุการณ์มันก็ผ่านเวลามานานแล้ว สินคิดว่ายังไงลูก
ก็ดีเหมือนกันครับคุณพ่อ ให้คนที่มีความชำนาญความเชี่ยวชาญด้านการสืบสวนเข้ามาช่วย ความจริงมันจะได้ชัดเจนสักที
ดี ถ้างั้นสินเป็นธุระให้พ่อหน่อยนะ ไปแจ้งให้กับคุณพระชาญที่เป็นเพื่อนของพ่อ ให้เขาส่งคนที่มีความรู้เรื่องคดีความแล้วก็เก่งเรื่องการสอบสวนมาให้เรา
ได้ครับ
ขอบใจลูก
ขอตัวกันนะครับ
เราจะให้คุณพระกับพ่อสินเอาทางการเข้ามาไม่ได้เด็ดขาด
ทำไมจะไม่ได้ล่ะให้ทางการเข้ามาจัดการอีพี่เดือนจะได้โดนจับไปเร็วๆ
ที่พูดมาเนี่ยคิดบ้างหรือเปล่า
มันคุณผีโง่เจ้าค่ะ
แม่อิ่มอย่าให้มันมากเกินไปนะ แกรู้ใช่ไหม ถ้าเกิดทำให้ฉันไม่พอใจขึ้นมา ฉันอาจจะแฉทุกเรื่องเกี่ยวกับแกก็ได้
อีฉันไม่ต้องรอให้คุณพริมแฉแล้วเจ้าค่ะ ถ้าทางการเข้ามา มีหวัง คุณเดือนได้แฉพวกเราก่อนแน่ เขาสืบคดีมาเป็นร้อยเป็นพันเขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าแผนทั้งหมด เป็นสิ่งที่เราร่วมมือกันน่ะ
แล้วจะทำยังไงดีอ่ะคิดสิ คิดไม่ออก ฉันไม่ยอมหรอกนะให้ทุกอย่างที่ฉันทำมามันต้องมาพังตอนนี้ฉันเพิ่งได้ขึ้นเป็นนายหญิงที่นี่เอง แม่อิ่ม
ฉันขอคุยด้วยประเดี๋ยว
คุณเกื้อ ทำไมเรื่องถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเจ้าคะ
พวกเราโดนใส่ร้าย คุณพริมอยากขึ้นจนใส่ร้ายคุณเดือน
พวกเราช่วยกันหาหลักฐานหาคนร้าย ไม่คิดเลยว่าจะถูกตลบหลังแบบนี้
แต่หลักฐานคำพูดจากพี่ดวง มันมีน้ำหนักมากกว่าคุณเกื้อกับพี่บุหงา
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ฉันก็เหมือนตายทั้งเป็น นางพริมก็ได้ขึ้นมาแทน ส่วนนางอิ่มก็รอดพ้นทุกข้อกล่าวหา เลวทั้งคู่
อย่า ฉันก็ได้แต่ภาวนา ขอให้คนที่สามารถจะแก้ไขปัญหาเรื่องวุ่นวายในเรือนนี้ตัวจริง กลับมาสักที
เรือนโชนแสงดูเวอร์ชั่นทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชั่นออนไลน์ทางแอป oneD.